สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม่พันธุ์พาเข้าขัวอีกแล้วแม่พันธุ์สีพามาทำพัดเพ็ดไก่สไตล์แม่พันธุ์ง่ายๆแต่แซ่บเพราะว่าพัดเพชรไก่ของแม่พันธุ์นั่นแม่พันธุ์บได้ใส่กระชายบได้ใส่พริกไทยอ่อนทุกคนเพราะว่าแม่พันธุ์เผ็ดในตัวขายในกลุ่มคนที่อกมากินกระชายแม่พันธุ์ก็เลยแบบว่าปรับปรุงสูตรออกมาไหม เ่าต,ต้องใส่กระใส่บ่าต้องใส่ผิดไผอ่อนก่อนออ่นเมื่อเสรเอาน้ำมันใส่หม้อเอาผิดกระเทียมผิกกระเทียมแหบ,บพันบดไว้แล้วทุกคนเอาลงไปเลยสองซอนโต้ก็หลังกากหั่นก็ผิดแกงเผ็ดลงไปขึงซอนโต้สองเถือลงคนหลังจากนั้นก็เคิรลเนิร์ไห่เถือกแกงหอมผิดกระเทียมหอมก้อน หลังจากนั้นก็เอาใบมะกรูดลงไปนี่แมนพันผัดในปริมาณสองจานไก่ของแมนพันก่อนซอยๆอยตอนพอดี่ําไก่ของแมน,นพัดติดเข้าอยู่ที่สองรอยกรัมหลังจากนัก้นก็เอาไก่ไก่ลงไปพัดพัดไข่ไก่ซุปก้อนพัดไปเรื่อย แมนพันห์ูดซื้อเบบหมอแมนพันแห่งไปนั่นหนึ่งแต่แมนพันกะสีบดตีมน้ำมันแต่แมนพันสิตืมน้ามชุกลงไปแทนตีนน้าชุกลงไปเล็กน้อยก่อนหลังจากนั้นก็พัดไปเรื่อยๆจนใส่ซุก น้ำแห้งแบนทันก็ตีมน้ำสุปลงไปตีน,น้ำสุปลงไปอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นแม่ทันก็ใส่พักสามสีหอมใหญ่แครอทและหมากทั่วหลังจากนั้นก็เริ่มเคลือบไปเรื่อย ุนไห่เครื่องทุอยางซุกและตืนมนำซุปลงไปอีกเล็กน้อยถ้าพัดไปพัดมาแหง่หท่ันก็ตืนมนำซุปลงไปเรื่อยๆเ,เอานำพอประมาณทุกคนคุกขิดพอประมาณ แมท่าน,นบบไดพัดเห็นทุกคนพัดเลยว่ายังมีเหลือหน้ามีเพราะว่าหับประทานกับเข่าเจ้าหลังจากนั้นแมนทํนก็ปุ้งด้วยน้ำมันหอยสองขับทีน้อยตามด้วยไปน,นัวหรือซีล็อซโซนตานํำตาสี่ซ้อนตา,นนอบบาเอาล,าลงไปเลยหลังจากนั้นตปใบบัวะพ้าเอา,าใบบัวะพานลงไปหลังจากนั้นก็เพิ่มเพิ่มเขุดเข้าไห้เข่ากันานเรื่องปุ้ ทุกอย่างละลายเข่าตันดีหลังจากได้นนแมนพัดนกดสิ้นเบองโอเคแซบแล้วแมนพัน์ก็ปิดไฟเพียงเท่านี้แมนพัดนก็ได้ผัดเผ็ดไก่ง่ายๆสไตล์แมนพัดนแซบแซบ,แซบแล้ว ตาพัดเพชรไก่สีสันสวยงามหน้าหับปัดข้าหลังจากได้แม่พัดก็ตักเขา่าใส่จานใส่ถั่วแลาา้วก็มาขบลงบนจานแบบนี้และแม่พัดก็ตักอาหารใส่ข้างๆจานเลยนพั่ะกลายเป็นอาหารจานเดียว หลังจากนั้นก็เตรียมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้แล้วเสิร์ฟด้วยพร้อมด้วยน้ำซุปแซ่บเ,เลยผู้ใดที่จะเอาสูตรคองแม่บรรพันไปทำกินก็นได้ทำขายก็ได้เส้นกันถ้าผู้ใดหมักกระชายหมักไทย่อ่อนก็ตื่มลงไปได้เลยทุกคน